สวัสดีทุกท่านแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่าหาดจอมเทียนที่เมืองพัทยานะครับ เอ่อวันนี้เราบริษัท ซี พี เอส นะฮะได้มาพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาถามผู้ที่มาด้วยแล้วกันนะฮะคุณเพลงครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาออกรายการอะไรดี ฮะ
รายการอะไรดี
เดฟพี่เดฟ พี่เดฟ
แดบแดบรายการอะไรดี
รายการอะไรดี
อ่า
วันนี้มาสามคน มีคนหนึ่งอยู่ที่ห้องครับ อ่ากลัวผี
เป็นแค่กูล่ะ กูล่ะ
มาสามคนก็คือมือกล้องไง
อ๋อมีมือกล้องคนหนึ่งครับแต่มือกล้องขี้เหร่อย่าอย่าดูเลยครับดูเฉพาะพวกเราก็
อ๋อ
โอเคครับ
พอนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวชายทะเลที่พัทยาพัทยากลางครับ ถามว่าสวยไหม ก็ได้บรรยากาศของทะเลครับแต่ ผมว่ามันสกปรกเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้มาพักผ่อนวันนี้เดี๋ยวคุยกับพี่เดฟต่อแล้วกันนะครับ
ที่สกปรกนี่ไม่ใช่หาดนะฮะเป็นมือกล้องนะครับ อ่าเราก็ได้มาที่นี่สักประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนะ เดี๋ยวเราก็จะพรุ่งนี้เราก็จะเช็คอินกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับผม ให้แฟนฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับผมพบกับ
น้ำมันสับ
อะไรนี่ในตอนต่อไปนะครับ อ๋อสวัสดีครับผม
ไผ่ของเปรมนะครับผม คือมาช่วงนี้ ยังไงคือแบบเสร็จงานแล้วอ่ะเออ แบบมาพักผ่อน แบบเบาสมองอ่ะทำงานหนัก แบบปวดหัวจากสยามมากเลยตอนนี้ เออ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ยังไงล่ะ
อ่ะพี่เดฟเป็นไงพี่เดฟ
สบาย
แล้วเหลือกูนี่หว่า
สบาย
แล้วกลับมาดูคนถ่ายด้วยนะครับ มีสามคนนะครับ อ่านี้ แบงค์บานบวมพึ่มนะครับ สามชื่อเลยนะครับ ส่วนคนนี้เดฟนะครับ
แดบมาแดบ
อันนี้ก็ ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับบาย